ครับเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงประมาณเที่ยงกว่านะครับ เจ้าดอยครับ เก็บได้แล้วครับ หนึ่งแต้มวันนี้ เจ้าดอยเก็บเรียบร้อยแล้วครับ เสียงใหญ่กุกเดียวนะครับ เสียงใหญ่กุกเดียวครับ ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ 30 กว่านาทีนะครับ เก็บมาได้แล้วครับเจ้าดอย ต่อป่านะครับ ป่าลึกนะครับ ต่อป่าลึกนะครับ ต้นไม้สูงด้วย อากาศเย็นครับ ฝนวันนี้ฝนไม่มีครับ แดดออกแล้วนะครับ แดดร้อนครับ อากาศยังเย็นสบายลมเย็นๆอยู่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูตัวกันนะครับ อยู่ไกลๆนะครับ มาดุนะครับ ทางโน้นนะครับ เจ้าดอยเก็บได้ครับหนึ่งแต้มนะครับ เสียงใหญ่กุกเดียวครับ มาดุดุครับ ผมมองอยู่ไกลๆครับ ตัวนี้ดุจริงๆครับนกเจ้าถิ่น เดี๋ยวเอาลงมาครับไปเก็บกันนะครับ อยู่ไกลนะครับ เที่ยงกว่าแล้วครับ เที่ยงกว่าแล้วครับเวลานี้ เดี๋ยวเสียงใหญ่ครับ เจ้าดอยเก็บได้ครับ เป็นป่านะครับ เป็นป่า กุกเดียวเสียงใหญ่ครับ วันนั้นมาเจอตัวครับ ไม่ได้ออกต่อวันนั้น วันนี้จะพาเจ้าดอยออกมาต่อนะครับ ข้างบนนะครับสูงนะครับ สูงมากครับ เดี๋ยวเอาลงมาครับ ข้างบนนะครับ 30 นาทีเก็บได้นะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ เจ้าดอยเก็บได้นะครับ กุกเดียวเสียงใหญ่นะครับ วันนี้เจ้าดอยมาไม่เต็มร้อยครับ เจ็บตาครับเป็นสิวนะครับ แต่ก็ยังขันเก็บเฉลยมาได้นะครับ เนี่ยครับ นกเฉลยครับ โอเคนะครับ